สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ หวานเย็นพี่น้องเอ้ย ไปนั่งกันข้างสาวจ่อยบ่หำ โอ้ย ฉี่เบิด
สวัสดีพ่อลุง
ถั่วดำบ่เฮ้ย หรือแนวใด กาแฟบ่ โอ้ย สีส้มมึงสิออกไงเนาะเสี่ยวเอ้ย
ของแท้
ของแท้บ่สีส้มนะ จิ๋วผู้ชายบ่หลุดบ่
บ่ เขาได้พูดสิสว่าง บ่มีบ่ พูดสิสว่าง
บุญ เขาเจ้าแล้วเลยเด้ หากได้ยินเขาเจ้าว่าสิเฮ็ดอยู่
อ้าว คือเฮ็ดแต่ว่ารถแห่
เขาเจ้าสิเฮ็ดบุญหยัง
เอาป่าหั้นแหล้ว บุญสงกรานต์ก็เฮ้ย ปิ้งไก่นั่นสบายดีนะ คือมีมาหีบนะ แม่ค้าเก่าแม่ค้าเดิมพี่น้องเอ้ย จะว่าบ่ได้ลงฮอดคลิป บ่จักคู่มื้อนี่นะ ลืมฮอดชื่อช่องนั่นแหละ โพดโพแม่ค้า อากาศฮ้อนๆ พากันมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ต่อต้านโควิด ป้า ตัวในครูเพิ่นสานหยังกันนะเฮ้ย สานกะต่าบ่
ตุ๊กตาเรียกไป
พี่น้องเอ้ย นายครูเก่าซุมเฮา เพิ่นสานกะต่าบ่ เออ นั่งอยู่ผู้เดียวนอนอยู่งอกๆ มันสิสว่างกะ 2 ปีเด้อ ซุมเฮาเฮียนนะเฮ้ย ไปนะบ่กะ 2 ปี ออกซ้ำ นี่แต่พวกเฮียนเก่งๆ บ่มีเงินบ่มีหยังได้เฮียนแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะ รถก็มีย่างไป อันสังเกตซุมเฮาย่างไปไอ้โรงเรียนนะบ่นะเฮ้ย เตะสินอยู่เพื่อมันฝนตกกันนะพี่น้องเอ้ย โพดโพ บ่ไกลสินอน
เอาเพิ่นสองถ้วยบ่
แม่น กินวันเย็นถ่าพี่น้อง กำลังลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ เอ้า จีสะเด็ก
แม่ตกน้ำใสอีกบ่เนี่ย
เอายัง
ขอน้ำใสเด้อของข่อย
หื่นนะ ตกกับใสหุ่นนะ <laughs> โอ้ย อีนางเลิศ
สาวจ่อยเนี่ยคนบ่
เลิศเลอเปอร์เซอร์
นะ
เอ้า
บ่เต็มขนาดตก
สายเด็กเข้ามายังนะพี่น้อง เอ้า <laughs> กำลังเศร้าอยู่ติ เอาหัวกินน้ำบ่เฮ้ย เจสะเด็กเอาหัวกินน้ำ
เป็นง่วยนะ เออ เป็นง่วย
เออ เป็นง่วยน้ำพี่น้องฟังดู ลงหนาลงละ เอาให้เจสะเด็กกินหน่อยบ่ละ เอาไหมเฮ้ย แซ่บใด
เฝอหนึ่งกะละมังพี่น้อง
มีปลาหมึกลูกชิ้นหมู ปากทุ
มึงสิกินเบิร์ดแต่ว่าเฮ้ยจอย
แบบว่า
เบิร์ดค่ะ
เบิร์ดค่ะ
สีเก้าอี้กับสีเสือกับสีปากนี่สุดยอดเลยนะเสี่ยวเอ้ยมึงนี่
เจ๊ปี
เลิศ
มอสมึงสิเอาไปซะจอยนะ เอามาไล่หาว่าหมักซะจอย
เฮ้ยไม่ ไม่
น้ำตาล
บ่มีเงินให้ซี่เราซื้ออันยังแต่งหน้าดอก
จบนะคะพี่น้องฟังดู
ร้านทรายว่าหะนะ
ร้านไส้อันตัดบทอาเลยบ่มีเงินหากี่ซี่ให้ซะจอยแต่งเสือให้ซะจอยแต่งหน้า
พูด เออ เออ
ขายเขา
ขายข้าว
ได้ค่ะออกมาเลย
ขายข้าวหญ้าติข้าวหญ้ากับสิเบิดเหล้าไปแห้งกันงัดลงให้ไก่กิน สังเกตปากนางเธอว่า ของแท้จูบผู้ชายบ่รุดว่าซั่น
แม่นมาจ้ะ
แม่
เฮ้ยกูขากซีตามเลย
เออมันแบบนั้นเฮ้ย
เออ
มันเลิศนะ
เออ ซองซีแม่นบอลในตามน่ะ แม่น
มึงใส่บันเฮ้ยมึงจะไปแต้มคิ้วแดงนะเฮ้ยเด้อ
ซีนี่แหละเฮ้ยงามเนาะเฮ้ยเนาะ จอยซีนี่แหละงามอ่ะ
คันว่าสิแต้มสีแดงไปกลางคืนโลด
เออแม่นแม่น
ไปหาเที่ยวกลางคืน
บอกเพชรบอกเพชร
ร้านซ่านน่ะปรุงเป็นอยู่
เอ๊ะ ของแซ่บ
เออนะให้ซาวจอยปรุงให้
นี่คือคนตกเนาะ
ฮะ
สังกะสี
เออนั่นสันทันเป็นนี่นะเฮ้ย ปุ่นแถมน้ำปลาอีกเลยสุดยอด <laughs> เฮ้
ส้มไป
มันจะเจี๊ยกแหงนะมันจะมาหากูอีกแล้ว เจี๊ยกหากูพอแห้ง
เพราะเพื่อนมันบอกตัวอะไรอย่างไรวะ บวก
เออเฮ้ยลงมาเอาเด้อ
หมูอบ
เออกูแน่กูไปลาอยู่เฮ้ยบวบ
มันสูงด้วย
ตัวสูงตัวต่ำ เอาเทิงสูงต่ำ
เออ มาแรงมาแรงจะลงมา
เออลงมาเอาโลด
มาแรงมาแรง
เอาสแกงน่ะ เอ็งไปเป่งหน้ามันโห
มาเคือมื้อน่ะนะกูละว่า
ลาย
สลาลงมาเพราะว่าง่วงเขาเบิด มาเคือนยาวมึงได้ว่าสิเมื่อเผาแล้วก็ตำหั่นเด้เนียนนะ
แสบเลยเนาะ
แซ่บขีดที่ว่าพี่อาว่าเฮาเอามากินกันใหม่อันเด้มันแซ่บ
กินละสินัวๆ
เออบัดเขาติ้งไปเพราะว่าเบิด
เกิดมา บวง
สีนัวๆ
เนี่ยพอใกล้กันนะกว่า
ก็เดี๋ยวลองชิมดู
เสร็จของเจ้า
ซีมดูจ้ะ
อืม
นางว่ากูซีมนะอีกว่า ซีมมึงดูนางเหรอ
เคยปรุงบ่ค่อยอันนั้นมันจะ
อืม
มีแม่มันนี่
โอเค แซ่บอ่ะ
แม่นอยู่บ่ผิด
จิ้มกะปิ
อืม
อย่าใส่ร้ายครับ
อะไรเด้อ
เผ็ดบ่
ก็เผื่อมีปลาหมึกนำ ลูกชิ้น เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ ใส่พริกได้สาม
ฮะ
ใส่พริกน้ำเหรอ
เรียก มันยังอ้างนะเฮ้ยอีจอยการบักพริกนะมึงเบิ่งเนี่ย
นี่นี่ไงพริกพงครับ อ้า พี่น้อง
หวดโลด พูน
แบบว่าเธอต้องอ้าปากสูงๆเลยเพราะว่ายันลิปสติกมันสีออกเนาะ
ปากกว้างๆนั่นเลยบักพริกมัน โอ้ยอีนาวมึง
เราไม่เตะเราไม่ไรนะ
โอ้ มันต้องออกหู
เออออกหูพี่น้องพี่น้องนั่งออกหู อิ๊ว
เป็นไง
เป็นยังไงเจ้าใส่น้ำตาลนะครับ
ค่ะเอ้ยจอยเพ่นแห้งมาหิ้วน้ำเลย มันออกหูมันแหละ เป็นอะไร บักพริกนะตุ้ยตุ้ยเลย
เจ๊ใส่หัวเลยจอยอันกันบักพริกพุ่นน่ะ
ตุ้ยเพชรเพชรได้แบบนี้นะพี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้เด้อเจ๊
รอมันบอก
ร้อนนะ
นอนได้
มันบอก
อืม
มันกินน้ำ
เอ้ยสังเกตนางจอย ร้านทรายผสมนี่นะ
ปลาหนองมอส
โอ้
ปรุงจะเผื่ออะไรลูก ฮะ
ร้านเดือดใส่เดือดน้อย
ได้เผื่อใส่ละน้อย
ไปได้
แซ่บไหม
แซ่บอยู่
พี่น้องสังเกตเจสายแดกพักเจเจมันบ่แม่นลาบนะมึง
ลาบก๋วยเตี๋ยว
น้ำตกพี่น้องเจต้องใส่อันผักหอม สะระแหน่บ่เฮ้ย
แม่
แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ย
นี่คือลาบก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
โอ้ อืม
ถั่วกับ
อืม อืม อืม
เนี่ยสูตรอาเด้อ งอดงอ มะนาวก็ลงไปเป็นเพียงอย่างนี้สิ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมันเด็ดผักอือๆเจนะ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ยหมดจอเมื่อกี้ก็น้องมอสก็
สดความร้อน
สามสเพิ่นมาเนี่ย อาลาน
เอาสดความร้อนพี่น้อง โอ้ยอร่อย แซ่บ
ยันแม่น้องเทศอดใจไหว
มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวปิดกล่องล้างกล่องมัน
เออ
อันนะคะอาจารย์เนี่ยจะสวยไปล้างสวย
เออ เออเห็นเขากินคือเป็นตาแซ่บเด้ กินก๋วยเตี๋ยวต่อต้านโควิดพี่น้องเอ้ย นางจอยกับป้าตัวผัก
มาปิดเพชรจากอะไรเฮ้ย
อ่ะสดกับไปเฮ้ยเซ็นกับไปเฮ้ย สองเสี่ยวจุมเธอกับร้านน่ะ อืม อืม ระวังซีซบออกไปเลย <laughs> อี
บ้านเรา
แซ่บสามคมสิพ่นพี่น้องเอ้ยเจมส์ยังมาพี่หนึ่งว่าใกล้ๆเขาเนี่ย ร้านกับบริมากับทินมันว่าเอาลูกมากินน้ำเพราะว่าลูกหลัดทงหน้าเมื่อ
บ่มานะ เฮาสิรับธงเมื่อว่าซั่น
หอนหอนสะเจหลัดถงเมื่อ โอ้ เดี๋ยวน้องสังเกตพวก งัดเข้าไปเจ้ กะปีพ่อโอ้ยแม่แม่นี่พี่น้องเอ้ยแม่แม่นี่ก็ชอบคือกันนะมันพริกจำกะปีแต่เฮา บ่เคยกินพี่น้องเคยกินแต่ตำมันกะปีนะ เฮาบ่ค่อยมักหรอกกะเพอ
กินอันนั้นบ่ตำน้ำพริก
น้ำพริกกะปิปลาทู
ว่าแล้วกันเฮ้ย
หน่อไม้สดๆเจ้เออ
ต้มหน่อไม้เนาะ เธอบัดสิยังเช่นกับที่เมื่อป้าอันบ่อยู่ฮอดหน่อไม้ซ้ำ
มันเฮิงนะพี่น้องเอ้ยเกินเกินเกิน แม่แม่ไม่คิดถึงลูกหรือ สั่งนะพี่น้อง <laughs> สั่งว่าวเจ้
ใจพออยากขาด
<laughs> นี่ก็สปีดเทอมเหมือนกันเลยนะ
ทางเฮากันมันพี่ได้วะ จ่อยกินแบบบ่ปากเลยพี่น้องงัดใส่งัดใส่
โห
ถึงพอ
ปลาเสียงหาสิหาเพชรบ่เฮ้ย
แค่ขนาดเป็นนางก็ฮอนก็
อันเบิดจังหน่วยละมักพริกมักเพชรนะ โอ้สองหน่วยคุยกับปีพี่น้องเลย
เองนะเมื่อหน่วยหนึ่ง
โอ้โห
น้องมองเขาบ่ปากซ้ำ แซ่บแห้ง
นะ
เพิ่นนะ เอาซีนให้หลานอีก แล้วเดือนถึงคืนก็โทรหากัน ว่าจะเป่งเป่งอยู่บักดำพ่ออีก3 ทุ่ม
ตามมาเด็
โทรหากันตาสาวว่ามึงยังมารับมานอนบักดำโทรหากูนี่ว่าซั่น สงสัยสิได้ใส่ถุงมากินอยู่เฮือนอยู่เฮานี่พี่น้องก็เห็นเขากินแล้วเป็นตาแซ่บ
มันหวานจริง อาจารย์เป็นสารกระตา
เออจังหวะในครูเก่าสมเฮาจังหวะครูมอนนะนี่นะสร้างกระตาคายพี่น้องเอ้ย ไปว่า <laughs> ช่วงเที่ยงนักเรียนเมื่อเนาะเฮ้ยก็สร้างกระตา
เขายังว่า เราน่ะแต่ข้าเขายังอยู่ป.3 ป.4นะ
เออ
เรายังคือเก่าเลยเท่าเราคือเถ่ากันเลย
เฮาจังหวะในครู เจ้าคือบ่เห็นเฒ่าเนาะ <laughs> สุภาพน่ะเฒ่าเด้อว่ะ
น่ะ
อันนี้เราแบบบางคนน่ะนักอันลูกศิษย์น่ะจนหัวงอกก็มีเราเว้านะเฮ้ย
นี่จะแบบ แม่มกระตา
เฮาว่าก็ตาเองว่ะเฮ้ยเนาะ เพิ่นสร้างกระตาขายว่างๆ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยลาแล้วเฮาก็ได้สิได้สั่งแม่ค้ามากินอยู่เฮือนแหละ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีอุ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ยเจรีบกินฝุ่นพุ่นน่ะโอ้ย ไปแล้วจ้า
อืม